สวัสดีชาว Akara Channel ทุกคนนะครับผมคลิปนี้ครับเราจะมาพูดถึงเรื่องราวของการมาของ Pietro ใน WandaVision นะครับซึ่งอาจจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทุกอย่างในจักรวาล Marvel Cinematic Universe ก็เป็นได้นะครับ บอกไว้ก่อนนะครับ คลิปนี้ spoil อย่างแน่นอนครับ ถ้าใครยังไม่เคยดู WandaVision นะครับ กรุณาปิดคลิปนี้ไปครับ ก็เข้าสู่ อี พี ที่ ห้า แล้วครับสำหรับ WandaVision ซีรีส์จาก MCU นะครับ ซึ่งก็ยังคงดำเนินเรื่องไปในรูปแบบที่ Wanda เนี่ยได้สร้างโลกของตัวเองครับ ในรูปแบบซิทคอมในยุค แปดสิบ และนำไปสู่สิ่งสำคัญมากๆนะครับที่มีต่อ Marvel Cinematic Universe จากเหตุการณ์ทั้งหมดที่ Wanda ได้เจอมาในจักรวาล MCU นะครับแหมก็รู้สึกว่า Wanda เนี่ยเป็นผู้หญิงที่น่าสงสารมากๆครับ เจอทั้งความเศร้าความสูญเสียความน่าสงสารนะครับ ในขณะที่หน่วยสอดนะครับผมหน่วยงานที่สังเกตการอวกาศและปกป้องโลกอยู่นั้นเนี่ยก็เริ่มเห็นว่าวานด้าเนี่ยกำลังเปลี่ยนแปลงความจริงครับเพื่อสร้างชีวิตที่สมบูรณ์แบบของตัวเองในโลกที่เธอได้จินตนาการขึ้นนั่นเองครับถึงแม้ว่าความจริงเนี่ยวิชั่นจะตายไปแล้วนะครับแต่วานด้าเองนะครับก็มีวิธีการที่จะทำให้วิชั่นเนี่ยกลับมามีชีวิตอีกครั้งพร้อมกับผู้คนในเมืองเวสต์วิลล์ครับที่ถูกลักพาตัวมาอยู่ในโลกที่วานด้าได้จินตนาการขึ้นนั่นเองนะครับและเธอก็ดูเหมือนจะควบคุมทุกอย่างในโลกใบนี้นะครับแต่นั่นเนี่ยก็ไม่สามารถควบคุมวิชั่นและลูกๆของเธอทั้งสองได้นะครับวิชั่นเนี่ยก็เริ่มมีความสงสัยในสิ่งที่วันด้าทำขึ้นนะครับวิชั่นก็กำลังจะโน้มน้าวให้วันด้าเนี่ยปลดปล่อยการควบคุมทั้งหมดของเธอนะครับกับทุกคนในเมืองเวสต์วิลล์ทันใดนั้นเองครับเสียงกระดิ่งที่หน้าประตูบ้านของวันด้าก็ดังขึ้นนั่นก็คือพี่ชายของเธอเองครับ Pietro ครับซึ่งปรากฏตัวที่หน้าประตูบ้านอย่างงงๆกันเลยทีเดียวนะครับทำไมถึงงงล่ะก็เขาคือ Pietro ฉบับของ Fox นั่นเองครับซึ่งแสดงโดยอีวานปีเตอร์สนะครับใน X-Men Apocalypse X-Men Dark Phoenix และนักแสดง cameo ใน Deadpool สอง นั่นเองครับซึ่งปัจจุบันนั้นเนี่ย Fox ได้ถูก Disney นะครับ Take Over มาอยู่ในกำมือเรียบร้อยแล้วครับในปี สองพันสิบเก้า ทำให้ความเป็นไปได้ที่จะสามารถนำเอาจักรวาล X-Men นะครับจาก Fox เนี่ยมาผนวกรวมกับ MCU ได้เหตุการณ์นี้เองนะครับก็อาจจะเป็นจุดกำเนิดแรกนะครับของการรวมจักรวาลทั้งสองนี้หรือไม่แต่ก็เป็นที่น่าสงสัยไม่น้อยเลยครับว่า Pietro คนเดิมไปไหนครับซึ่ง Pietro คนเดิมนะครับก็เคยปรากฏตัวในกัปตันอเมริกา Winter Soldier ในปี สองพันสิบสี่ และ Avengers Age of Ultron ในปี สองพันสิบห้า นั่นเองนะครับซึ่งเขาก็ได้เสียชีวิตไปจากการที่ไปช่วยฮอกอายและลูกๆของฮอกอายนั่นเองครับที่แสดงโดยแอรอนเทเลอร์จอห์นสันนะครับทำไม Pietro ต้องกลับมาในร่างของ Quicksilver ในแบบฉบับของ Fox ด้วย อันนี้ก็จะเป็นข้อสงสัยอย่างหนึ่งนะครับซึ่งตามที่เควินไฟกี้นะครับหัวหน้าเรือใหญ่ของ MCU ได้ให้คำมั่นสัญญาว่า X-Men นั้นจะปรากฏตัวใน MCU อย่างแน่นอนนะครับ และนี่ก็อาจจะเป็นคำสัญญาของไฟกี้ก็เป็นได้นะครับ ซึ่งในขณะที่ Pietro ฉบับของ Fox ปรากฏตัวนั้นเนี่ยดาร์ซี่นะครับผู้ช่วยของเจนฟอสเตอร์แฟนของตอนะครับ เธอเป็นนักฟิสิกส์ดาราศาสตร์นะครับที่ตอนนี้เนี่ยก็ได้มาทำงานให้กับหน่วยสอดนั่นเองครับ ได้พูดแก้ต่างให้กับข้อสงสัยนี้ว่า
She has Pietro?
นะครับซึ่งก็หมายความว่าวานด้ากำลังเปลี่ยนนักแสดง Pietro คนใหม่เหรอ ซึ่งก็ทำเอาคนในจักรวาล MCU ต่างก็สงสัยเช่นกันนะครับ ซึ่งในประเด็นนี้เองนะครับเราก็ต้องมาติดตามกันต่อไปว่า MCU จะมีการแก้ต่างในประเด็นนี้อย่างไรนะครับ แต่ก็ทำให้ Quicksilver คือซูเปอร์ฮีโร่ตัวแรกนะครับที่มีการ cross จักรวาลมาซ้อนทับกันของจักรวาล X-Men และจักรวาล MCU นั่นเองนะครับ ซึ่งมันอาจจะส่งผลไปยังหนังในเรื่องของ Doctor Strange Multiverse of Madness ที่กำลังจะฉายในอนาคต รวมไปถึง Spider-Man สาม ด้วยนะครับ ที่มีข่าวว่าจะมีการรวมตัวกันของ Spider-Man คนอื่นๆ ในจักรวาลที่เคยทำเป็นหนังมานั่นเองครับ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับก็ต้องติดตามกันต่อไปว่า Marvel จะนำความตื่นเต้นใดมาให้เราได้ชมกันอีกในอนาคตครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกด subscribe นะครับกดกระดิ่งให้กับช่อง Akara Channel ของเราครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ